ฮัลโหล test หนึ่งสองสามสี่ อ่าก็สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะคะวันนี้ก็พบกับมุกตามเคยในเกม Minecraft ยูฮู วันนี้มุกจะมาเอ่ม ว่ามุกจะทำฟาร์มอ้อยนะทุกคน ใช่อ้อยแบบมันเยอะเกินไปแล้วใช่ไหมล่ะเราต้องมาทำฟาร์มอ้อยซะแล้ว ว่าต้องไปเคลียร์พื้นที่ก่อนอะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยมุกว่ามุกจะไปทำตรงเนี้ย เนี่ยเดินแยกมาตรงนี้ในซอยนี้แหละ ตรงนี้เลย เราต้องปูดินก่อนอ่ะ เดินสามบล็อก เดินสามบล็อกแล้วกัน แบบคืนนี้เป็นคืนรวมญาติทุกคนดูผีสิใส่ชุดสีแดงด้วย โอ้โห วันรวมญาติ ฮัลโหล โอ้โห ว้าว มีการว้ามา ต่อหน้าต่อตา ว้าว ทุกคนดูวันรวมญาติดิ ดีจ้า สวัสดีจ้าวันรวมญาติหรือเปล่าไม่ปลอดภัยไม่อยู่ละ โอเชสหนึ่งสองสามสี่อ่าตอนนี้มุกก็ทำการปูดินเสร็จแล้วนะทุกคนนี่ ปูดินเสร็จแล้ว มุกปูดินเสร็จแล้วใช่ไหมมุกจะมาสร้างกันต่อ ไม้มุกมีน้อยมากเลยทุกคน ต้องเอาของเก็บไว้ในกล่องก่อน เอาต้นพวกนี้ไปปลูกได้ไหม มีไม้ใช้ ว่าจะไปปลูกอยู่แต่ว่า หมาป่าหายไปแล้วทุกคนหมาป่าตัวใหญ่ๆอ่ะ เดี๋ยวไปไปตัดตอนเช้าดีกว่าตอนคืนมันน่ากลัวเกินไป แล้ว ตัดตัดตัด อุ้ย อุ้ย อุ้ยน้องน่ารักอ่ะ ทับไม้ด้วย น้องเลี้ยงได้ไหมอ่ะ เลี้ยงได้ไหมน้องเลี้ยงได้ไหม ฮัลโหล สวัสดี น้องเลี้ยงไม่ได้ทุกคนน้องให้อาหารไม่ได้อ่ะ โอเคทุกคนมุกว่าพอแล้วกลับบ้านกันดีกว่า ทางกลับบ้านก่อน ไม่เจอตัวอะไรไม่รู้ ว้ามันเสกซอมบี้ได้ด้วยเอ้ย creeper ว้า skeleton โอ้โหฮ่าฮ่า โอ้ยจะถึงพื้นแล้วจะถึงบ้านถึงแล้วฮะ โอ้ยถึงแล้วไปแล้วไม่อยู่แล้ว นี่ทุกคนมันก็ตัดได้ไม้มาประมาณนี้นะทุกคนแล้วก็มีต้นอ่อนของต้นแบบต่างๆด้วย เราเตรียมสร้างกันเลยดีกว่าทุกคนสร้างกันตอนคืนนั่นแหละ เงียบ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  ปลอดภัยแน่เลยมาสร้างตอนคืน อุ๊ยกุ้งกุ้งล็อบสเตอร์ทุกคน ไอ้เต้ากุ้งน้อย โอเคนอนดีกว่าทุกคนจะได้มาสร้างตอนเช้ามันสว่างกว่าเนาะ โอเคทุกคนเรามาเริ่มสร้างกันเลยดีกว่า ได้เลยเราจะสร้างแบบทางเดินตรงนี้ใช่ไหม ดูเว้นดีนะ เว้นดีกว่า นี่ หนึ่งสองสาม จะเว้นเท่ากันเลยดีไหมนะ สามเป็นสามนะคะทุกคน เป็นตรงนี้สักสามบล็อก หนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสี่ เดี๋ยวเราต้องทำให้มันแบบยาวขึ้นไปข้างบนอีก สูงสักประมาณเอ่อ ห้าหกบล็อกดีไหมนะหรือว่าเจ็ดบล็อกดีนะ โอเคทุกคนมุกทำการสร้างนี้เสร็จละ ขึ้นมาเป็นโดมแบบนี้ สวยนะ ต้องปอกเปลือกไม้ทั้งหมดนี้ด้วย ขออนุญาตไปปอกเปลือกไม้แป๊บนะทุกคน เสร็จแล้วทุกคนปอกเปลือกไม้เสร็จแล้ว จะทำเป็นโดมนะทุกคนทำเป็นโดม ไปบอก เงี้ย ไปอย่างงี้ปึ๊บ ขออนุญาตคิดแป๊บจะทำยังไง อ่า ทาสีดำดีกว่าทุกคน อ้าว หลังคาเนาะหลังคา ขึ้นไป คาต่อนะทุกคน มันฝรั่งแป๊บนึง เดี๋ยวด้านล่างนี่ต้องปูบล็อกปิดด้วยนะไปทำ ตรงนี้คือตรงกลางสินะทำตรงนี้สูงขึ้นไปประมาณอีกกี่บล็อกดี สี่ โอเคทุกคนมุกว่ามุกจะทำหลังคาสูงแบบ อันนี้ โอเคเริ่มทำหลังคากันเลย มาบล็อกหนึ่ง เดี๋ยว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  ผิดต้องให้หลังคาสูงอีกหน่อยหนึ่ง มีคนให้กำลังใจมุกด้วยทุกคนดูสิ เดินตามไม่ไหวเลยนะ โอเคนะหลังคาแบบนี้ ไป นี่ต่อ นี่นะ นี่แหละ บล็อก บล็อก เนี่ย ไปส่ง ได้ ออก บล็อก บล็อก ได้ โอเคทุกคน ตอนนี้โบก็ทำหลังคาเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วทุกคน ดูสิ ทาเสร็จแล้ว แต่ว่ายังเหลือใส่กระจกนะทุกคน เดี๋ยวโบจะเอากระจกไว้แปะข้างบน ทั้งหมดเลย เนี่ยแปะแบบนี้ทุกคน แปะไป แปะไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็เสร็จแล้วทุกคน อีกแป๊บเดียว เดี๋ยวกระจกไม่พอเนี่ยเราต้องขุดซ้ายต่อ โอเคทุกคนกระจกไม่พอไปหากระจกเพิ่มแป๊บนะ เดี๋ยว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 มาต่อใหม่ มาทีก็มืดแล้วนะ ก็ตื่นเลย ชิบหายแล้วฟ้าผ่า ทุกคนฝนตกฟ้าร้อง ฟ้าต้องผ่าแน่เลยอ่ะ เรายังไม่ทำสายล่อฟ้าเลย อ๋อหากระจกอย่าหาสิ น้อยๆอยู่นะ เรียบร้อยทุกคน ในที่สุดก็เสร็จแล้ว แปะกระจกจนเสร็จแล้วทุกคน เดี๋ยวมุกเอาทอสมาแปะก่อนนะ ใช้ทอสด้วย โอเคทุกคนเราก็ตื่นขึ้นมาแล้วใช่ไหม นี่ก็คือฟาร์มอ้อยของเราทุกคน น่ารักชิมุดเลย เป็นกระจกดีไหมทุกคน แต่ว่ากระจกหมดแล้วค่ะ <laughs> เออ มีกระจกแล้ว เอาเป็นไม้โอ๊กอะเนาะ ตอนนี้มุกก็ทำการตกแต่งข้างล่างนะคน เอ้ยไม่ใช่สีข้างบน <laughs> มุกตกแต่งด้วยใบไม้ ใช่ แบบมันจะได้ดูแบบมีธรรมชาติ แล้วก็ตกแต่งด้วยใบไม้สีเหลือง เพื่อให้แบบมีความแบบ ความสดใสนะทุกคน แล้วก็แต่งย้อยลงมาด้วย ให้ดูแบบมีมีอะไรสักนิดนึง แล้วมุกก็ได้ทำการเข้ามาตกแต่งข้างในนะทุกคน แล้วก็ติดโคมไฟ ให้ความสว่างแก่ในนี้นะทุกคน จะได้ไม่ต้องมี monster มาเกิด แล้วมุกก็ทำการแตะอ้อย แตะอ้อยเฉย แตะอ้อยทุกคน <laughs> แล้วมุกก็ตกแต่งด้วยนี่นะทุกคน กล่อง กล่องเก็บของ และนี่คือภาพตอนที่ว่ามุกทำเสร็จแล้วทุกคน สภาพน้องก็จะออกมาเป็นอย่างนี้ ใช่แล้ว มุกก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะทุกคน ไว้เจอกันใหม่ part หน้า สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย